ระทึก รัฐบาลใหม่ของอนุทินอาจต้องปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ก่อนได้เริ่มงานจริง เรื่องนี้กำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการการเมืองไทยในขณะนี้คณะรัฐมนตรีชุดแรกของนายอนุทิน ชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีกำลังประสบปัญหาใหญ่ที่อาจทำให้ต้องเลื่อนการเริ่มต้นบริหารประเทศออกไปอีก สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร รายชื่อรัฐมนตรีทั้งหมด 35 คนที่ผ่านการคัดเลือกและตรวจสอบคุณสมบัติอย่างพิถีพิถันแล้วกลับต้องมาติดขัดในขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการตรวจสอบจากสำนักงานองคมนตรีซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจในการพิจารณาความเหมาะสมของผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญของรัฐ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติครั้งแรกที่ทำไปแล้วนั้นมีการดูแลโดยตัวนายอนุทินเองอย่างใกล้ชิด โดยเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาเขาได้เดินทางไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายท่านไม่ว่าจะเป็นนางสาวณัฐจรีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งทำหน้าที่หลักในการตรวจสอบคุณสมบัตินายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งและหน่วยงานราชการอื่นๆอีกมากมาย ในวันนี้นายอนุทินยังคงรักษาตารางงานปกติโดยเดินทางเข้าไปร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นเวลาประมาณ 40 นาทีก่อนที่จะออกจากสภาโดยให้เหตุผลว่าต้องไปจัดการธุระสำคัญซึ่งหลายคนเก็งว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักพลาดแม้ว่าการตรวจสอบเบื้องต้นจะผ่านไปด้วยดีแล้วแต่การตรวจสอบจากสำนักงานองคมนตรีกลับเป็นด่านสุดท้ายที่เข้มงวดและละเอียดที่สุดเพราะหน่วยงานนี้มีหน้าที่ดูแลให้แน่ใจว่าผู้ที่จะเข้ามารับราชการในระดับสูงนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะสมไม่มีข้อบกพร่องทางกฎหมายและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่ามีรัฐมนตรีหลายคนที่อาจมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติซึ่งอาจเป็นได้ตั้งแต่เรื่องประวัติการศึกษาประสบการณ์การทำงานไปจนถึงประวัติทางกฎหมายที่อาจไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับการเสนอชื่อสิ่งนี้ทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากที่นายอนุทินจะต้องทำการปรับเปลี่ยนรายชื่อคณะรัฐมนตรีในบางตำแหน่งและยื่นทูลเกล้าใหม่อีกครั้ง แต่นี่คือจุดที่ก่อให้เกิดการถกเถียงการที่ต้องปรับเปลี่ยนรายชื่อคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้อาจสะท้อนถึงความไม่พร้อมในการคัดเลือกคนของทีมงานนายอนุทินหรืออาจเป็นเพียงกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวดตามปกติของระบบราชการไทย คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือการล่าช้านี้จะส่งผลกระทบต่อแผนการบริหารประเทศในช่วงเริ่มต้นของรัฐบาลใหม่หรือไม่ และรัฐมนตรีคนไหนบ้างที่อาจต้องถูกเปลี่ยนตัว สิ่งนี้เป็นเรื่องปกติหรือผิดปกติในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ คุณคิดว่าการตรวจสอบที่เข้มงวดแบบนี้เป็นสิ่งดีหรือเป็นอุปสรรคต่อการเริ่มต้นบริหารประเทศมาแสดงความคิดเห็นกัน